น้ำแรงท่านผู้ชมต้องใช้2ลำ วอกิตนะเจริญทรัพย์นะคะ ลำเล็กเครื่องใหญ่เครื่องแรง แล้วก็อีกลำหนึ่งโอ้โหเฉลิมชัย1แกว่งไม่เอียงกันเลย โอ้โห เอียงสุดตัวเฉลิมชัย1เรือโป๊เบานะคะ เจอพนักงานประจำเรือก็ให้ ดูแลวจะซนพวกผูกเชือกไว้ <laughs> ดูแลวจะซน <laughs> วิ่งใกล้ตลิ่งฝั่งวัดพนัญเชิงนะคะพอเรือโป๊ะช่วงเลี้ยวมันจะเหวี่ยงนะดูลำสุดท้ายนะเหวี่ยงออกไปแล้ว ดุเดือดดุเดือดกระมวลนี้ ดูดน้ำใส่เรือนะคะท่านผู้ชมเรือต้องไปลอดใต้สะพาน ใส่ยางดูดน้ำไดโวดูดน้ำใส่เรือนะคะ ในเรือก็มีเครื่องปั่นไฟ เรือโป๊ะบางลำก็ใต้ท้องเรือมีวาล์วไม่ต้องใช้เครื่องดูดเข้านะแต่ตอนดูดออกต้องดูด โอ้สุดยอดเลยพี่กัปตัน ฝนลงเม็ดนะคะทำงานกันกลางสายฝน วิ่งกันออกไปรับสินค้าที่ทะเลค่ะต้องลอดใต้สะพานนวลชวีนะคะชาวเรือจะเรียกว่าสะพานรังสิต สะพานเตี้ย <laughs> ยิ่งน้ำขึ้นแบบนี้ฮะต้องใส่น้ำเยอะเลย ก็ใส่น้ำไปด้วยวิ่งไปด้วยนะเดินทางก็ไปถึงสะพานนวลชวีก็น้ำพอดีระดับที่เขาสั่งมานะคะว่าต้องใส่กี่เมตรกี่เมตร ใส่เสร็จแล้วลอดสะพานเสร็จก็ต้องมาดูดออกมาล้างเรือเช็ดเรือกันให้แห้งเพื่อจะไปบรรทุกสินค้าอีก ทำงานกันหนักหน่วงช่วงหน้าน้ำหลาก โอ้โหน้ำเดือด ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ